ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้อยู่ข้างกระท่อม กระท่อมเฟืองพี่น้อง อยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่านะครับ ลาภปากมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ผมได้น้องงัวนะพี่น้อง นึ่งน้องงัวมาพี่น้องนี่ น้องงัวไข่สาใหญ่ๆพี่น้อง ได้มาเป็นลูกมาเลยครับ ได้มาเป็นทั้งลูกทั้งพวงมา นึ่งมา มื้อนี้มาจัดผู้เดียวย่านบ่อิ่มพี่น้อง <laughs> ครับ มากับข้าวเหนียวฮองท้องพี่น้อง ผักกะสิมีต้นหอมผักชีนะครับ เอาบักคะน้ามายำ ผมอยากกินกรอบๆนะครับ มีผักกาดขาวกับบักถั่วพี่น้องมา เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ปรุงส้มๆ เป็นพริกสดนะครับ ผมกินนานละปีก่อนพู้นเนี่ย ผมว่ามันแซ่บนะครับ นี่ผมเพิ่งได้น้องงัวมาอีก ก็เลยจัด แล้วก็เอาลูกโดดมายำนำเพื่ออยากเผ็ดกว่าเก่า มาพี่น้องมา นานๆสิได้ลาภปากนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวเด้อพี่น้องเด้อ แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ ตัวนี้มันก็ต้องมีของจรรโลงใจนะพี่น้องเด้อ บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามนะครับ ขออนุญาตครับผม คือ โอ้ ไข่สาใหญ่ๆเลยพี่น้อง มึง นึ่งเอาพี่น้อง มันยังแห้ง เนี่ย อันนี้เป็นฮากกล้วยมัน มีพี่น้องว่าเป็นพยาธิ บ่แม่นเลยพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นฮากกล้วยนะครับ อุ้ย แซ่บพี่น้อง กรุบๆ หิวข้าวมือไม้สั่นพี่น้อง มันออมกินกับแม่บ้าน เดี๋ยวมาจั่ว ไข่สาใหญ่ๆเลยพี่น้อง มาโอ้ย ไข่สาก็ฮากกล้วยแม่ เอาถั่วกับปั่นนะ ฮากกล้วยพี่น้อง อย่ามองเป็นอย่างอื่นเถอะ ถ้าพี่น้องที่เคยกินก็สิมองออกนะครับ ว่ามันเป็นฮากกล้วยที่มันอยู่กับรกงัว เข้ากันอยู่ตัว น้ำจิ้มซีฟู้ด แจ่วพริกสวนมาเฮ็ดปรุงส้มๆ พี่น้อง โอ้ ไข่สาปลายังมันยังหอม ไข่สาหอมหอม ก็บ่น่าเข้ากันนี่ ผมว่ามันฉีกได้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่กรรไกร เอา ใส่กรรไกรนำ แล้วพี่น้องสิทักว่า โอ้ คือบ่ตักบ่ฉีกนะ โอ้ พี่น้องมาหาแล้วบัดนี้ พี่น้องเริ่มมาแล้ว มึงนี่พี่น้อง อันนี้เส้น อันนี้มันได้เนี่ย ก็ถือว่าเส้นเลือดก็ได้ เส้นคือจั่งฮากกล้วยน้อยพี่น้อง อันนี้ฮากกล้วยได้พี่น้องนะ จากคนที่เคยกินเนี่ย กินรสชาตินะครับ ไก่มาแล้วพี่น้อง ลูกสาว เอิ้นอีหลง มันหลงมาพี่น้อง นี่แหละฮากกล้วยของแซ่บ แพ้อีหลง มาขอพี่น้อง ด้านนี้เป็นงานนา อีหลงมันลงไปหากินหรอ มันขึ้นมา ขึ้นมาขอ น่าจะเลี้ยงมาได้ 4 เดือนแล้วมั้งพี่น้อง ไก่ประมาณกับ 3-4 เดือนนี่แหละ เป็นเหยื่อของมัน แค่หน่อย โอ้ สะใจอีหลีมื้อนี้ เอาครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ลาภปากอีหลีนะครับ อย่างที่บอกว่ามื้อนี้ผมได้น้องงัวมาพี่น้อง ได้มาลกหนึ่งเลย มันตกลูกออกมาก็ได้มาทั้งลกเลย น้องเพิ่นเอามาให้นะครับ โอ้ย แซ่บเลยครับ นึ่งเอา ปรุงกับแจ่วพริกสดปรุงส้มๆ พี่น้องเนี่ย สูตรนี้ก็แซ่บ บางเทื่อผมสิกินเป็นพริกป่น แล้วก็มาปรุงส้มๆ ใส่หอมแดงจังซี้ นั่นก็แซ่บ มื้อนี้เลยจัดแบบพริกสด เคยกินมันแซ่บก็เลยมาจัดแบบนี้ก่อนนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ คอมเมนต์ที่พี่น้องขอ เสนอเมนูอาหารมานะพี่น้องเนาะอย่างน้องงัวผมได้เนี่ยถ้าผมได้รอบใดผมก็จัดรอบนั้นเลยอย่างบ่ได้ก็เสาะหาอยู่ แถวบ้านหายากพี่น้องน้องงัวที่ว่าหายากน้องงัวน้องควายนี่หายาก มื้อนี้ได้มาผมก็จัดเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับถ้าผมหาได้ที่มันของแปลกๆผมก็สิมานำเสนอพี่น้องนะครับ ก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ